สบายดีคลิปนี้เราจะให้แฟนคลับมาชมเกี่ยวกับการปันรถที่ที่มาจากหลายจังหวัดของประเทศไทยเช่นบึงกาฬสกลนครขอนแกน่นและนครพนมซึ่งเป็นการปันที่แบบสร้างมิตรภาพสร้างความหักแพงระหว่างไอ้นองลาวไทยซึ่งนี่เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เสื่อมสารถึงสายพวพันหรือว่าการหักแพงการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซึ่งปัจจุบันนี้ขวามิตรภาพแห่งที่สาก็คือ,อนครพนมประเทศไทยและทาแขกเข่งขมวนประเทศลาวเป็นขวามิตรภาพแห่งที่สมที่เสื่อมโยงมิตรภาพสองฝากฟังที่ได้มีจิตใจหวอมแมงกันและมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันหลายด้านโบว่าเตเรื่องท่องเที่ยวหรือว่าทางด้านการศึกษาและ ด้านสังคมนี่ก็เป็นกิจกรรมอันที่ดีอันหนึ่งที่เสื่อมสารเข้าหากันโดยผ่านกิจกรรมปันลุทีและก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่จะเห็นมิตรภาพและวิถีชีวิตของประเทศลาวเฮาหรือว่าสุมสนอยู่ในเมืองทะแขกแข่งขงมวนสบายดีสบายดีตื่นแต่เช้าบ่สบายดีสบายดีข้างแรกบ่หลายั้างแลวครับหลายั้างนะน,นะอ๋อ้งนี้จะตื่นเต้นบ่ từ tên cứ cao không? cái <laughs> tên cao nào xin ที่ในครั้งนี้ก็ได้มีส่วนห่วมจากทางฝั่งลาวก็โดยเฉพาะแมนทะแขกซึ่งเขาก็มีสมมสนหลายสมมสรเขาห่วมโดยเฉพาะแมนสโมสรลูกสีโคูซึ่งเป็นสโมสรหนึ่งที่มีกิจกรรมปันรุทีิทุกๆมือในตอนเศร้าและได้มาห่วมแห้งห่วมใจปันรุทีิเพื่อนำพาแขกคนไทยก็คือว่าพี่น้องคนไทยเฮา จะไปสมแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งธรรมชาติโดยเฉพาะจะไปสองถรร้ำก็คือถ้ำสร้างและถ้ำงัวซึ่งเป็นถ้ำหนึ่งที่มีความงดงามและมีวัฒนธรรมและมีทั้งธรรมชาติและสภาพแวดล้อมที่น่าสนใจจากชุมชนเขตนั่น

ทุกช่วงในการปั่นรถที่เขาก็มีทีมงานทีมงานกู้ภยัยและทีมงานแพทย์และผู้เบิ้องยงตลอดสุดเส้นทางก็มีรถนำทางเพื่อความปลอดภัยในการไปมาถือได้ว่าการเดินทางครั้งนี้มีความสะดวกและมีความปลอดภัยหลายเพราะทีมทางฝากลาวเขาก็ได้มีความพร้อมเพื่อรับต้อนแขกไปไทยมาโดยเสาะหมนแขกคนไทยเขา นเมื่อไหร่บอกกูเมื่อยเนาะขี่รถดีเห็นเสียบกูเองบ่โดยกูแบบธรรมชาตินี่แหละจังมันจังเป็นในโลกนี้ไงนี่ธรรมชาติบ้านเราเนาะโดยธรรมชาติเนาะคุณธรรมชาติชิมได้บ่นี่ตัวใดเซ็บกูโม่นี่แเมนวาปูอ่า หากสายและหากพิโสนำพาเล่นกีฬาธรรมชาติในยามปัจจุบันนี้และใจเราขอวัดยอมเดี๋ยวกธรรมชาติเนาะแต่ก่อนเนาะอาคิดคุ้มครองนี่ก็เป็นปีพันห้าร้อยปัยนะนี่เป็นปลาช้างดวงเสือกในย่าปีพันหกร้อยปัยและผู้ดีเนาะคุชารีเพิ่นมาแต่อาคีน่าเคยจะประชนเพิ่นเรือธุดงมาอยู่บ้านขามบ้านม่วงนี้แล้วเพิ่นและบ้านอยู่นี้แล้วเพิ่นได้พบเห็นธรรมนี่เพิ่นได้มากรรมฐานอยู่นี้เนาะคุชารีแล้วเพิ่นอันได้พาออกตุนย่านโยมเลี่ย สร้างวัดตุลาธรเนี่ปีใดปีใดพันพ huh> ุ่มปีใดปีวันหกร้อยหกร้อยปขอโทษขออภัยนนาปีพันหกร้อยปัยแต่ใช่แหละหลังจากพุ่นนิพนานแล้วกระดูกพุ่นอาทิพุ่นกระดูกท่านนั้นยังไงท้าท่านนั้นท่าเนั้นท่านเขาเจ้าชายศาเลัสิระเผู้ชาสมัยชกนครงใหญ่มากเนาะแตงใช่เลยต่อมาพุทนนิพนธมีอ่า เนยพอกมาก็คือเนี่ย่านมาจจะหลงปู่หมักันแน่คอมาเพื่อนาตทุกลงมาทางคนอ่าทางผู้เขียนละครแลหลังจ,<อ>จกากออกจากกรรมฐานมาจากผู้เขียนละครมาก,าการรมฐานระยะหนึ่งมากรรมฐานยืน,นถัดาเอาอยาหนึ่งและออกแคนี้ทำชัจะไปผู้เข,ขาไปหลู่หมันาเพ่นเป็นคน่นนั้นเนี่ผ่านเพนแล้ นนตัวใส่ซื้อทำสร้างนี่เพื่อนไผ่ปูส่ซือซ้อครับ <ทำ S 1> มายว่าไซื้อทำสร้างนี่ย้อนว่าป่าชนตะบ้านนี่ต้นมะฝานทำประโยชน์นต้องมาะฝานสร้างปลุกออกมา,นะาแต่เจ้าไม่ชอบชอบไอ้หยนดงวงช้างออกมาในดินเลยเจ้าเติดขันหาครับแล้วเป็นบวกกันเลยกับบนกรรมฐานนี่นะเล่นเค็มอย่างอตอนใส,ส,ส่เป็นสิ่งสักลาตสาหเลยหลังมีควเป็นัรูปตำนวนหนึ่งรับพดสูงเตะระเบียดระียดปีมาได้ขึ้นมาหดสช่อ อมันเป็นอย่างนั้นอย่างใช่จริงเอื้อมาทำซาปัจจุบันทางทะเลกระโจมทะเลข้าวเราทำในท่องเที่ยวนะคนมานำพาไั้งนาแต่ก้อนเลยมันอันนี้ก็อนตามลำเลื้อแต่ก้อนนั้นเป็นทำลักษณะธรรมชาติคนก็ตั้งไว้ให้ตั้งไว้ผ่านนิ้วหมายว่าให้นี่มันให้นี่เอามาจากแต่ทำอยู่ในพุณค่ะแห่ออกมาแห่ แบบตีโคตีโกมา,าป้าใบนี้ให้เป็นชิ่งสักหลาอปูชาเวลาเอาเจ็บขไข่ได้ไม่ญาเลยเจ็บหันเจ็บ,บมีน้ำอยู่วันตักน้าหันจัก็จะเอามาใส่ก่อแล้วมางดมาอย่างพอแล้พุน่นตึงจบกตนงยานะวัดทูดนี่มาทุบโบห้านของโบห้านอากาศของคนก็ห่นงเลพบกันบอพบมาว่างที่หกปีมาดึงไปนะแต่เห็นเห็นที่ทำนี่นะเป็นที่ทำในขวดมีขวดเล็กมีทําอีกหมดต่อไปนี่สมบัติทำหนักได้เลย ทำหลายทำหลายทำหลายทุกวันนียเนาะเยอะเนียแต่ฉันอันนี้เพิ oh. <S 1> 1 <S be, like ่เอาแห้งออกมาในหิบห้านได้หบานไม่เเสี่ยงตั้งแต่เราเสี่ยงอูทวนยทวดเราแต่ก่อนคนละ่นละเสื่องไว้อืเป็นผาเป็นเก้าแต่เมื่อนี้จำนวนหนึ่งเป็นหีบห้านกมันกกเอาออกมาเจอสมัยอดีอ้เมืองปีจันพระนี่กับพวก่นบ่ แม่เรให้พุ่มพุ่มก็การปุ่มมันเนาะพุ่มเยวให้เนาะแม่มาพูดไปลุกเสียไว้แต่ก่อนสบายดีบอสบายดีสบายดีปอแซ่บบอขนมแซ่บบอ งามยังม้งามคนนด้งามควนด้งามอ่งามาม เออเนี่ยซื้อทำงัวะทำงัวอันนั้นเป็นอย่างจะเอิ้นซื้อทำงัวงัวประวัติไปแังไหนเขาเอิขนกวนงัวกวนงัวได้อยู่ทึ่งอ่ะมีกวนงัวะได้ก็เลยใส่ซื้อตามกวนงัวะนะครับทำงัวแต่อยู่นี่โบมีงัวะมัอย่างเนาะโบมีโบได้พบอย่างเนาะมีฉันทำเนี่ยพบเขาพบอย่างเนี่ยทำทำนี่วงไโดยโบโบมีพบอย่างมีแต่ว่าเป็นสถานีชักชิดโอ้เปรีส์เอาพระทรงที่ว่าโบวังดีนะที่ว่า อยู่ก็ได้อยู่นี่โอ้ต้นไมนพระใจบุญตรงมานี่จังจังอยูถวายได้ถว่ายไม่จะทำศีลเนาะแนน่ได้ว่าเขาพบพระอย่างบ่อยู่นี่นีพบพระไมมพบพระมาอยู่นี่เหรอพระไมมจักองค์อ่งหนึ่งแต่ว่ามันโดดแล้วเกยแล้วเกยแล้วเนาะแต่เคยพบพบพระอยู่เนาะปีนึ่งแต่ว่าพระอะไรพระอามาคืออย่างจังวัดนี่แหละเออพระมาจากวัดเนาะเออเพราะว่าพ่อได้ให้ออกงานโยมสักการะบูชาแต่ว่า เดี๋ยนี่ทางบ้านได้แลนเอกสารขอสั่งพระอยู่นี่เขาปุ๊บปีใดเนี่ยทำประมาณ10 12ปีแล้ว12ปีแล้วยผมปุ๊บพระนี่แหละไม่แหละโอ้อคือว่าวังบุรุษเนาะบุรุษสบ,บายดีบอบสบายดียด,ดีใจบอ๊อแขกคนไทยคนลาวม,มาเยี่ยม ดีใจโอ้ขบใจหลายๆเด้อเด้อเด้อภาสาสภาพเป็นรอบเด้อคนเขาจงมาเที่ยวหลายๆเด้อเด้อมื่อหน้าพ่อเนใหม่เด้อจะสวัสดีครับผมสุรัดก้องเขติกมลนนะครับประธานกลุ่มกำมลนขยนรู้สุขภาพจังหวัดนครพนมอดีตประธานของจังหวัดนครพนมด้วยนะครับจริงๆมาในวันนี้นะครับมีมาทั้งหมดประมาณมีสมาชิกของนครพนมอ่ามึงการสกลนครขอนแก่น อุบลมหาสารคามแล้วก็กาลสินแล้วก็สกลนครน,นะครับมาหลายๆจังหวัดเลยนะครับที่รวมกันมาเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เราจัดปั่นมาท่าแก่และทวายคำวนเพื่อจะมาเที่ยวแล้วก็มีครั้งนี้ครั้งแรกที่มานอนค้างนะครับครั้งต่อไปอที่เราปั่นมาวันนี้เพราะว่าเราเพราประทับใจที่ว่าไปเที่ยวถ้ำช้างแล้วก็ถ้ำคนวัวนะครับควนวัวน,นี่คือรประทับใจเพราะว่ามันมีบรรยากาศที่เป็น อาชนบ,บทแล้วก็ยังบริสุทธิ์อยู่มากนะครับผมก็เลยอยากจะช็กชวนเพื่อนมาแล้วก็ในวันพรุ่งนี้เราก็จะได้อทาทบุญใส่บาตรอยู่ที่หน้าวัดนาโบนะครับซึ่งเรามาครั้งนี้เราประทับใจเพราะว่าเราพวกเราได้มาทําบุญถ้าสมมติเรามาเที่ยวทัาแอนเราก็ได้ถ่ายรูปแล้วก็สนุกสนานเฮฮากับบรรยากาศถ้ำแค่นั้นเองแต่ตรงนี้คือเราสามารถที่จะอะทาทบุญให้กับเด็กๆได้มาทําบุญให้วัดแล้วก็ได้มาแจกขนมแจกอะไรให้เด็กๆ ซึ่งเป็นที่ประพักใจยของทุกๆคนที่มาในวันนี้นะครับโดยเฉพาะผมผมก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาที่นี่ผมมั่นใจนะครับบอกว่าถ้ำช้างกับถ้ำคนวัวนี่คนทักแขกเองน้อยคนนะครับที่จะได้ไปครั้งๆที่ใกล้เองนะจากออกจากทักแขกไปก็ประมาณ10 1สิบกโลนะครับแค่นี้เองแต่ว่าก็สามารถที่จะชมชื่นชมบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติครั้งต่อไปเรายังมั่นใจว่าเราอยากจะมาที่นี่นะครับจริงๆปกติเราตั้งใจว่าจะจัดมาที่นี่ สองอาทิตย์ต่อครั้งที่เรามาครั้งนี้เพราะว่าเรามีความตั้งใจว่าเราอยากจะมาทาให้เศรษฐกิจโดยรวมนะครับเรามาทุกครั้งกับปั่นมาเสร็จแล้วก็ปั่นกลับแต่ครั้งนี้เนี่ยเรามาปั่นมาแล้วได้ใช้เงินเพื่อนเพื่อนทุกคนได้มาใช้เงินนะครับจัดจ่ายย่อยเดี๋ยวพอเสร็จจากงานนี้ผมก็จะสอบถามเพื่อนๆว่าท่านใช้เงินไปคนละเท่าไหร่นะครับเพื่อจะได้นำมาเป็นการประเมินในการจัดครั้งต่อไปว่าอีกสองอาทิตย์เราจะจัดมาอีกหรือเปล่านะครับ ีสีมาเที่ยวอีกเนาะครับจะมาเที่ยวอีกครับมาเที่ยวอีกแน่นอนโดยเฉพาะปีนี้แขวงขมวนก็ตั้งว่าเป็นปีทองเที่ยวก็ปีท่องเที่ยวปีท่องเที่ยวของเมืองแขวงขมวดนะครับปีนี้เราก็อยากจะมาเพื่อจะมาชื่นชมแล้วก็มาสนับสนุนกับกิจกรรมของทางนี้โดยเฉพาะท่านผู้ว่าผมนะครับท่านผู้ว่าวันชัยจันทร์นะครับท่านอยากให้ผมมากระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับโดยมีจักรยานเป็นสื่อครับ ซึ่งในครั้งนี้ผมก็ขอขอบพระคุณนะครับสมาคมโต๊ะที่แกลกม้วนนะครับหลายๆภาคส่วนได้รวมกันเข้ามาแล้วก็มาต้อนรับพวกเราขอบคุณมากครับขอบพระคุณมากครับครับขอบใจครับแจน้องมีมาด้วเอาเสียไฮเสียลโลดูเฮลโหล่ยืดยืดสบายดีโอ้ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเสียงมันเข่าอยู่มาเดียวหนิอันนี้พี่ดูเข่าแน่นอน เด็กปัจจุบัน